อ้าวแล้วมันจะเป็นเลขไงอ่ะเป็นได้ไหม เป็นได้ไหม
เป็นแล้ว
เป็นแล้วโอ้ใช่มันได้เป็นแล้ว มันเป็นแล้วอาจารย์ใช่มันเป็นอยู่ครับคือในหนังสือเนี่ยถ้าเรา ถ้าเราเคยแปลหมายถึงว่าในในขนบหรือเราแปลเป็นเรื่องๆไปนักเรียนจะพบว่าในช่วงที่พระศาสดาเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงเรื่องในอดีตนะครับ ท่านก็จะตรัสเล่าเรื่องในอดีต ด้วย ภิกขเวอย่างเงี้ยก็เล่าไปซึ่งมันไม่ได้จบในหัวตะปูเดียวนะหรอวะ มันก็จะมีหัวตะปูเธอยังอยู่ในเลขในอยู่ซึ่งเลขในตัวนี้ครับพอเราไปกำหนดต่อไปเนี่ยเราพบว่าไปเจออิติที่ดูแปลกปลอมอยู่ไหมนี่ ใช่งั้นการประโยคนี้ที่ท่านตอบคำตอบคำถามเนาะที่ที่ตูนหลายถามซึ่งพระศาสดาเนี่ยพระองค์ทรงตรัสตอบเนี่ย ข้อมูลที่ตอบเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เลยภิกขเวดวงซึ่งหลายนะครับปอที่หนึ่ง สองสามปอไปเรื่อยนะจนถึงไงครับ เนี่ย แล้วที่บอกว่าอันว่าพระศาสดาตรัสแล้วอิติว่าคืออิติตรงไหนรู้ไหมตรงเนี้ย แปลไปยังไม่รู้เลยเนาะ เออเราทำไปก็ยังไม่รู้เลยนะแต่ตอนรู้ยัง รู้แล้วซึ่งในบางครั้งเนี่ยอิติตัวนี้ก็ไม่มีด้วย เขาเรียกว่าอิติตาบทเนี่ย ในในบางบริบทเช่นแบบอติเตอย่างเงี้ยก็จะมีใส่อิติไว้แต่จะต้องรู้รู้จากการที่ว่าพอกลับมาในประโยคถัดไปเนี่ยนักเรียนจะพบว่าขึ้นอะไรอีกแล้ว ภิกขุ เห็นปะ อ่าถ้าถ้าเป็นคนช่างสังเกตนะจะรู้ว่าประมาณนี้มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าท่านจะออกแบบนี้ พอดีมีโยมเมื่อกี้โยมถามเนี่ยโยมงงแบบว่าทำไมมันเป็นฟันหนูเดียวครับอาจารย์อะไรเงี้ยเนี่ยฟันหนูเดียวที่มันก็อยู่ในหัวตะปูนี้ถูกไหม ที่เป็นฟันหนูเดียวเพราะอะไรครับเพราะทั้งหมดเนี่ยถูกครอบด้วยฟันหนูสองซี่ใช่ไหม ตั้งแต่ขุชชุตตราตรงนี้ครับจนไปจบที่ไหนนะ ข้อที่สองตรงเนี้ย งั้นพอเป็นไอ้เลขในตรงเขาอาจจะใช้เลยครับใช้เป็นฟันหนูซี่หนึ่ง ประมาณนั้นไม่ต้องตกใจนะครับแค่ให้เห็นเฉยๆว่าเขาโครงประโยคก็เจอได้ แล้วเราแปลยังไงอาจารย์เราก็แปลเปิดไปอยู่แล้วใช่ไหมคำว่าสัสซาตัดแล้วอิติว่า นะแต่ว่ายังไม่ได้ปิดใช่ไหมอันนี้อาจารย์ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนตอนเฉลยเนี่ยถ้าจะจบดังนี้ตอนนี้ไหมตัดไปข้อนึงเลย เออหรือว่าถ้าจะไปเฉลยแบบจบตรงนี้นี่เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะไม่มีปัญหาคือคือนักเรียนต้องกังวลมากเพราะมันผ่านไปแล้ว
ถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ
อ่าฮะ
อย่างในอีติเปิดข้างบนก็คือทั้งหมดอะมันเหมือนอยู่ในเลขในของพระพุทธเจ้าอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วอย่างแบบอัฏฐเอกาอย่างเงี้ยที่ที่เราบอกว่าถ้าอัฏฐะในเลขในอะมันต้องเป็นว่าเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่
อ่า อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยมัน
มันเป็นครั้งนั้นเลย
มันเหมือนกับ อยู่เลขนอก
มันคือมันอยู่ในเลขในที่เล่าแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเล่าเรื่อง
ก็คือเหมือนเลขนอกก็แปลว่าครั้งนั้นเฉย
ฉากหนึ่งอะ chapter หนึ่งนะ มันเลยเป็นแปลอัฏฐาครั้งนั้น เพราะอัฏฐาที่แปลว่าครั้งเมื่อความเป็นอย่างมีอยู่เนี่ยมันคือเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย
ๆนี่จริง
เออมันเป็นแบบว่าเวลาที่เราเจอเลขในใช่ไหมที่เราเราเจออย่างนั้น อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบ คือบางคนน่ะมองว่าเฮ้ยมันอยู่ในเลขในนี่ต้องเป็นครั้นเมื่อความเป็นอย่างมีอยู่ก็มีครับนักเรียนอาจารย์นี่แหละก็บอกแต่ว่า อ๋อเราก็สงสัยว่าทำไมเด็กพูดอย่างนั้นอาจารย์ก็เก็ตละเพราะว่า อ่าพอเราตัดพอพระองค์ตัดเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับงั้นเท่ากับตรงนี้เป็นการเล่าอะไรเล่าเรื่องอีก ถูกไหมฮะเล่าเรื่องให้อาถรรพ์ตรงนี้ก็จะเป็นทางนั้นได้เลย ถูกปะ โหมีหลายมิติมากเลยเนาะ นักเรียนฟังจะรู้เรื่องใช่ไหม
คือเป็นเลขในซ้อนเลขในเหรอคะ
ใช่ใช่เป็นเรื่องในซ้อนแต่เพียงแต่ว่าในซ้อนที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นฉากหนึ่งที่พระเจ้าพูดถึงในอดีตอีกทีหนึ่ง แต่ไม่เหมือนเลขในที่เราสนทนาแบบนั้นนึกออกไหมเหมือนเป็นการเล่าเรื่องของคนเล่า ดีครับได้ความรู้มากเลยดีไหม
ดี
ดีเนาะ
อาจารย์มันก็มีตินะชาตาติก็มี
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีปีตรงนี้อ่ามีปี
ข้อสอง
ใช่ใช่แต่มันไปข้อที่สองนะครับที่อาจารย์กำลังคุยประเด็นนี้ว่าอีติเขาไปปิดที่ข้อที่สองเนี่ยแต่เราต้องแปลเรื่อยไป
เปิดเลขในย่อยค่ะ
อ่า โอเคเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนเนาะได้สบายใจเนาะ
ไม่ได้ถือว่าในแบบนี้
สบายใจไหม สบายใจ ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไร ไม่ใช่อะไรครับเพราะเดี๋ยวเราไปดูข้อสอบอ่ะก็เคยมีข้อสอบที่บอกว่าเออหัวตะปู แล้วก็อีติไม่ปิดในหัวตะปูเนี่ยเนี่ยอย่างวันไหนนักเรียนเจอจะเคยรู้มาก่อนมันก็อาจจะแบบไปอีติดังนี้ตรงนี้มันก็ผิดเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ มันไม่มีอ่ะ ใช่ใช่ให้เข้าใจไว้นะครับในที่แล้วโดยเฉพาะใครที่เรียนสูงขึ้นไปจะรู้เลยว่าในคัมภีร์บางที่คัมภีร์อย่างเงี้ยบางทีอ่ะเปิดอยู่ตรงเนี้ยไปอีกสามหน้าก็ผิด เอออาจารย์ก็บอกว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอาจารย์เลยไม่ตกใจไงแต่ถ้าเกิดเป็นโยมหรือน้องๆที่เพิ่งเรียนอ่ะน้องๆ ก็จะตกใจนิดนึงว่าเอาเป็นอย่างนี้ได้ไงเข้าใจเนาะ คราวนี้มาดูข้อที่สองกันนะครับข้อที่สองเนี่ยก็คือการแปลโดยอ่านใช่ไหมอาจารย์ได้เฉลยทั้งพยัญชนะและโดยอ่านเพื่อให้เราเนี่ยได้ ฝึกในการกำหนดประโยคด้วยเพราะว่าข้อที่สองเนี่ยก็จะมีหลายคำศัพท์ที่เราอาจจะไปเจอในการแปลพยัญชนะในเรื่องอื่นก็ได้อย่างเช่นคำว่าวัฏมานะกัจฉายายะ กัจฉายากัจฉายายะ อ่าคำนี้ถ้าเกิดใครเคยสอบมาแล้วเนี่ยจะต้องคุ้นๆหรือเคยทำข้อสอบ ต้องยกคำว่าอะไร ในเวลาแห่งพระอาทิตย์ แล้วก็มีฉายาแปลว่าเงาครับมีเงา อันวัฏเจริญมานะอยู่ อันนี้แปลพยัญชนะแปลว่าในเวลาแห่งพระอาทิตย์มีเงาอันเจริญอยู่ โชคดีมากเลยอะที่เป็นแปลโดยอรรถ เพราะแปลโดยอรรถก็คือเราเดาได้แล้ว เออในเวลาอะไร เวลาบ่าย ในเวลามีเงาเจริญคือในเวลาบ่าย อ่า นะแค่เปิดมาก็สนุกแล้วนะ เอาเดี๋ยวเรามากำหนดกันก่อนเนาะคือ ผ่านข้อหนึ่งไปแล้วเป็นไงบ้างทุกคน ยังเบิกบานอยู่นะ เบิกบานมากๆเลย อ่าสบายๆเพราะเราเราทำดีสุดแล้ว แล้วก็ดูต่อนะครับอ่าไปมาข้อที่สองนะครับทุกคนเรากำหนดแบบอ่าเร็วๆเนาะนี่สี่ที่ e เช่น e แปลว่าแล้วขึ้นประธานเป็นหนึ่งอันว่าถูกปะอ่าอารังกโรตีเห็นแล้วครับ
อืม
เห็นอันตีก็คืออันตาที่แปลว่าอยู่หรือเมื่อถูกไหมครับถูกไหมถูกไหมอ่าแล้วก็ใช้กับเพศหญิงด้วยนะประธานเราเป็นเพศหญิง อ่ะและที่สำคัญคือ ทุกคนเห็นไหมว่าอันตากับอาขยานอยู่ติดกันนะสิ่งที่ต้องดูคือสองสิ่งนี้ทำพร้อมกันได้ไหม สองอาการเนี่ยทำพร้อมกันได้ไหมนั่งกับประดับ ทำพร้อมกันได้หรือว่าแล้วต้องแปลพร้อมกันด้วยครับมันต้องแปลว่านั่งประดับอยู่แล้ว อ่าไม่มีอะไรเลยนะก็คือกระโดนตีแปลว่าประดับอยู่ถูกไหมนิสีที่แปลว่านั่งแล้ว เนี่ย เห็นเป็นชิ้นไหมเห็นเป็นชิ้นส่วนปะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมาปรุงแต่งในความคิดนักเรียนแปลออกมานักเรียนมักจะแปลคลาดเคลื่อน เดี๋ยวลืมอยู่เดี๋ยวลืมแล้ว ตอนนี้ไม่ลืมแล้วนะ ก็ครอบได้แล้วครับการเวลาใหญ่ใช่ไหมนั่งแล้วแล้วเอาประดับอยู่ไว้ตรงกลางนั่งประดับอยู่แล้ว ตรงนี้ต้องแปลด้วยกัน ทำไมต้องแปลด้วยกัน เพราะ มันอยู่ติดกันและถ้าสองตัวนี้มันต้องกระทำพร้อมกัน ใครที่อยู่ป สามมันจะรู้ว่าเขาเรียกว่าอภันตกริยาในอาขยานตัวนี้ ครับ โอเคต่อมาเรามาดูกันคำว่านั่งไม่ต้องการกรรมถูกไหมแต่อารังกโรแปลว่าประดับประดับต้องการกรรมไหม
ต้องการ
ต้องการครับงั้นอัตตานังต้องแปลว่าซึ่ง ซึ่งตน เราก็ ให้ตวา เพียวแล้วใช่ไหมพาแล้วเพียวแล้วอ่าซึ่ง ซึ่งอะไรไม่รู้อาฆาต คืออะไร อืมผมไม่รู้คำศัพท์ก็จะโดนหนึ่งคำใช่ไหมคำนี้แปลว่า กระจก อ่าวัฏมานัตกัจฉายายะ คำนี้ถ้าเกิดใครไม่รู้นะนักเรียนจะต้องหาคำที่เรารู้จักก่อนว่ารู้จักคำว่าอะไรบ้าง วัฏะรู้จักไหม เจริญมานะอยู่เรารู้แล้วคำนี้คำหนึ่งถูกไหม อ่าแล้วเป็นกอไก่ไม่แน่ใจคืออะไรไม่รู้ข้างหลังเห็นคำว่าอะไร ฉายาฉายาแปลว่าเงา ฉายาเนี่ยแปลว่าเงา ฉายาแปลว่าเงา ข้างหน้าคือวัฏมานกะนั่นเองครับเป็นคำศัพท์ แปลว่าอะไรเนี่ย เงาเจริญอยู่ถูกไหม อ่ะ ยะตรงนี้คือฉายาเป็นศัพท์เพศหญิงถูกปะยะเป็นได้สามถึงเจ็ดแต่คำคำนี้ครับในภาษาเนี่ยใช้ในการบอกเวลา เป็นส่วนขยายของคำว่า เราไม่แน่ใจเขาจะสุริยะเวลายะหรือเปล่าเวสุริยะเวรายะ ในเวลาแห่งพระอาทิตย์ แล้วก็ขยายด้วยมีเงาอันเจริญอยู่ คำนี้แปลว่ามีเงาอันเจริญอยู่ ต้องยกคำว่า ในเวลาแห่งพระอาทิตย์มาก่อนเดี๋ยวจะเขียนคำไทยก็ได้ ใน เวลา แห่ง พระอาทิตย์ และคำนี้ก็อะไรนะมีเงาอันเจริญอยู่ นั่นคือเวลาตอนไหน ตอน ตอนบ่ายนะตอนบ่าย อะไรนะ
ที่ไม่มีเงาเงาครับ
ฮะ
แต่ไม่มีเงาฉัน
บ่นอะไรอยู่ <laughs> ได้ยินบ่นอะไร
เที่ยงวันไม่มีเงา
ไม่เงาโอเค ให้เวลาปรุงแต่งนิดนึงแล้วไปต่อ ทีตานะอ่านว่าธิดาใช่ไหมเตทิโน แห่งใช่ไหมครับแห่งเศรษฐีเอกาก็หนึ่งนะครับกาเลเจ็ดในการก็ในการแห่ง หมดแล้ว อ่าสิ่งที่ต้องจับให้ได้คือสิ่งเหลืองๆเนี่ยครับกิริยากิริยาเสมอประธาน แล้วก็กิริยาในระหว่าง ประธานและส่วนขยายประธานเวที่หนึ่ง อันนี้ก็จบละก็เดินประโยคไม่ผิดละ เราก็มาแปลใช่ไหมปนะ แปลว่า ส่วนว่า ส่วนว่าคือมันต้องไปเทียบกับประโยคที่แล้วไง ส่วนว่าในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ อันว่าธิดาของเศรษฐี ใน เมืองชื่อว่าพาราณสีเนาะในพระนครชื่อว่าพาราณสีเอกาคนหนึ่ง อ่าเคตวาถือเอาแล้วซึ่ง กระจก อันนี้โดนคำศัพท์แบบหนึ่งอันนี้แปลว่ากระจกครับ งั้นไปอยู่หน้ากระจกก็อาทาสะ อาธาส อาธาต อาธาตนะกระจกถือแล้วซึ่งกระจก ต่อไปทำอะไรอีกครับ นั่งประดับอยู่แล้วซึ่งตน เราก็บอกเวลาครับว่าตอนไหน ในเวลาแห่งพระอาทิตย์มีเงาอันเจริญอยู่ ได้ไหม อันนี้คือแปลแพ้ชนะ แต่บุญมากเลยที่ต้องออกโดยอ่านพอโดยอ่านมันก็จะแบบเกาๆไปได้นึกออกป่ะอ้าวพอดูมาดูโดยอ่านว่าท่านแปลว่าอะไรท่านแปลว่าส่วนก็ส่วนว่าก็คือส่วนส่วนในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าไปทับศัพท์เลย ส่วน ในการแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านเนาะอ่ะส่วนแล้วก็แปลอะไรครับประธาน ธิดาเฉยๆถูกไหม ของเศรษฐีในกรุงพาราณสีคนหนึ่ง จับแว่น นั่งแต่งตัวอยู่ ในเวลามีเงาเจริญ นักเรียนจับแว่นไหม แว่นคืออะไร แว่นคือกระจกอ่ะเราเรียกว่าแว่น
แปลว่าแว่นถูก
อ่า
กระจกคือแว่นนะคะ
กระจกหมายถึงว่าคำโบราณน่ะ คำสมัยยุคก่อนนะสักร้อยกี่ปีอะยุคก่อนนะโยม แว่น ก็ถึงบอกไงว่าภาษาไทยเองก็ยังซับซ้อนเลย แล้วภาษาอะไรภาษาบาลี <laughs> คือแต่พูดคำว่าภาษาไทยเนี่ยถ้ายุคก่อนเขารู้เรื่องกันหมดว่าจับแว่นคืออย่างเงี้ย แต่เรายังจับแว่นตาอย่างเงี้ยมันก็ปรุงแต่งไปแล้วอะถูกไหมอ่ะเข้าใจว่าต้องกลางๆอย่างเดียวเลยกลางๆไม่เพิ่งตัดสินแล้วไปดูบริบทว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแก้ความเห็นเลยว่าเฮ้ยคำเนี้ยเกิดเราเจอในแบบเนี้ยมันคือแบบนี้ เข้าใจไหมอ่าอะไรแปลว่ากระจก
อาค่ะ
แว่น <laughs> แว่นในภาษาไทยเอออาทาสังเนาะจับแล้วซึ่งกระจกนะ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับโดยอ่านก็คือตัดอันว่าทิ้งถูกไหมนักเรียนเราสังเกตนะว่าทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือคำว่าส่วนว่าเราเขียนแค่ส่วนเฉยๆใช่ไหม ค่อยๆเรียนรู้นะไอ้สองคืออันว่าเนี่ยห้ามใส่เลยถูกปะ ธิดา ของเศรษฐียังใส่อยู่ปึ๊บในพระนครชื่อว่าพาราณสีสังเกตไหมว่าเราสามารถพูดชื่อเฉพาะไปได้เลย ในกรุงพาราณสี ไม่ต้องซับซ้อนเยอะ แล้วก็จับแว่นจับซึ่งเขาใส่ไหม ซึ่งเนี่ยเขาไม่ใส่ครับเวลาที่เป็นซึ่งเขาจะไม่ละถือเอาซึ่งเขาไปถือเอาถืออันนี้อะไรเงี้ย เขาว่าไปเลย แล้วก็นั่งแต่งตัวอยู่นั่งประดับอยู่ ก็นั่งแต่งตัวอยู่ นั่งแต่งตัวคือนั่งประดับซึ่งตนนะ นะแล้วก็ในเวลามีเงาเจริญคือเวลาบ่าย ผ่านเนาะ คำนี้น่าสนใจนะเพราะว่าวัฏมานะกัจฉายายะเนี่ยเคยออกข้อสอบ ในข้อพยัญชนะ นักเรียนก็มึนไปหมดเลย ตอนนี้ไม่มึนแล้วเนาะให้รู้ว่าคำนี้ที่มีเงาเจริญเนี่ยมันพูดถึงอะไรเวลาต้องโยกคำว่าเวลาด้วยนะเพราะว่าคำว่าการเป็นไม่ใช่คำว่าการเป็นปุงลิงถูกปะ คำนี้เป็นศัพท์เพศหญิงเลยต้องโยกคำว่าเวลาครับเวลายะ ในเวลาแห่งพระอาทิตย์มีเงา อันเจริญอยู่ ได้ยัง
อืม
ได้แล้ว
ถ้าเราแปลว่ามีเงาเจริญอยู่ ก่อนประดับแล้วกันไหม
ไปนะ
ถ้าเราแปล ว่าในเวลาพระอาทิตย์มีเงาอันเจริญ
เราแปลไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับแต่เราสังเกตว่าทำไมเขาแปลตอนหลัง เพราะกำลังจะบอกว่าเขานั่งแต่งตัวอยู่ตอนไหน
อ๋อ
อ่าคือตอนนี้อ่ะมันไม่ใช่ขยายว่านั่งจับแว่นในเวลาบ่าย มันเลยเป็นเหตุแบบนั้นที่นักเรียนอ่ะส่วนใหญ่จะเริ่ม พอเราเริ่มแปลได้สิ่งที่จะต้องแก้คือเรื่องความสัมพันธ์การเวลา ว่าจะแปลตอนไหนดีอย่างเงี้ยก็ให้เรียนรู้จากนี้แหละตอนเฉลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยแค่แบบเนี้ยอ๋อต้องใช้แบบเนี้ยต้องใช้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าประโยคที่สองประโยคที่สอง อาคมาสิ เอียชตนีแปลว่าแล้วมีอายุหน้าแปลว่าได้คำว่าแปลว่าไปถ้าถูกคือ ตุงปัจจัยถูกไหมถ้าถุงเนี่ยคือตุงปัจจัยบวกด้วยทิสาธาใช่ปะตุงวิภัตติที่ สี่ใช่ไหมครับไปเพื่ออันเห็นเห็นก็ต้องเห็น ซึ่งใครนั้น อ่ะภิกขุณีสระอีวิภัตติที่ หนึ่งถูกไหมครับวิภัตติที่หนึ่งได้กิยาคุมภาคได้ประธานเรียบร้อยแล้วก็ขีณาสวาผู้ขีณาสพด้วยมีอาสวะสิ้นแล้วก็เป็นพระอรหันต์
เรียนแต่ว่าพวกนี้ไม่ทัน เรียนเช้าเรียนห้าถึง เรียนรถก่อน
อรหันตีนะเอกาคนหนึ่ง
เราก็จะไปชามันน่าเกลียด
นะแล้วก็อ่าวัวิสาสิกานักเรียนรู้จักคำนี้ไหม วิสาสะ ถือวิสาสะคือแล้ว คุ้นเคยครับวิสาสะแปลว่าความคุ้นเคย อ่าวันนั้นนึกออกไหม ไม่ออก เออผู้ถือวิสาสะ ก็คือแปลว่าความคุ้นเคยครับแต่เจอบ่อยๆอัฏฐสาก็มาจากอัฏฐากรรมอัสสาอัสสาเป็นวิภัตติที่สี่หกอ่าแปลว่านั้นใช่ไหม คราวนี้เราลองแปลดูนะครับเราก็จะจับว่ากิริยาคุมภาคคืออะไรวิภัตติที่หนึ่งมีอยู่ตรงไหนบ้างอ่าอยู่นี่ปึ๊บ จบแล้วเนี่ย อัฏฐะครั้งนั้นอันว่านางภิกษุณีผู้ขีณาสพรูปหนึ่ง ผู้มีความคุ้นเคยของใครนั้น
ธิดาเศรษ
เออของธิดานั้นถูกไหมครับเราไม่ต้องแบบหญิงแล้วเพราะเรารู้ว่าสรรพนามใช้แทนนามนามเมื่อกี้ เออของธิดาของเศรษฐีนั้น ได้ไปแล้วเพื่ออันเห็นซึ่ง ธิดาของเศรษฐีนั้น ได้ไหม อ่ะคราวนี้เราลองไปได้อ่านดูครับคำว่าอัฏฐะครั้งนั้นเนี่ยท่านแปลว่าลำดับนั้น เราก็จะมีคำคำศัพท์ไงเวลาเราไปแปลโดยอ่านเนี้ยอ๋อแปลว่าลำดับนั้นก็ได้ลำดับนั้นอันว่าตัดทิ้งใช่ป่ะนางภิกษุณีขีณาสพรูปหนึ่ง ผู้เขาไม่ได้ตัดใช่ไหม ซึ่งเป็นผู้คุ้นเคยของนาง ผู้มีความคุ้นเคยของธิดาของเศรษฐีนั้นสังเกตป่ะว่าสรรพนามตัวเนี้ยแปลว่านั้นมาก่อนใช่ป่ะ เวลาที่เราไปแปลโดยอ่านเราจะแปลว่าของนางได้เลย ก็คือแปลเป็นปฐมบุรุษอะที่แปลว่า เขาแปลว่าเธอแปลว่านาง ตะเขาตุมหาท่านอัมหาเราอ่ะ อ่ะ ของเขาเป็นผู้ชายก็เป็นของเขาใช่ไหมอันนี้เป็นผู้หญิงอะไรของนาง เนี่ยใช้ตอนเนี้ย นะ ต่อมานะ ได้ไปเพื่อเยี่ยมนาง ได้ไปเพื่อ อันเห็นเพื่อเยี่ยม ก็ไปเยี่ยมมา ไปเห็นทำไมอ่ะคือไปไปเยี่ยม แล้วสังเกตไหมว่าตังเขาไม่แปลว่าอะไร เอ่อเพื่ออันเห็นธิดานั้นไม่เขาแปลว่านางไปเลย ก็คือแปลเป็นแบบอ่าปาบุรุษนะครับปฐมบุรุษอะที่แปลว่าเขาเธอเขาหรือนางเนี่ย ทันไหมทันไหม นักเรียนโหลดทันปะที่เราเคยเรียนปุริสสรรพนามจำได้ไหมปุริสสรรพนามมีตะที่แปลว่าเขาตุมหาที่แปลว่า